สบายดีพี่น้องสาวเลี้ยงงัวทั้งหลายเนาะวันนี้ก็มาเลี้ยงงัวอีกเหมือนเคยเนาะก็บทถึงขั้นว่าเอามาเฝ้ามันดักนอ้อเอามาลามกินหน้าอยู่ที่ทุง่งนาเนาะลามไปอยู่สามโตเนาะที่เหลือกับป่อยช่วงนี้เป็นช่วงเดือนสีพี่น้องหรือเดือนเมษาเป็นช่วงเวลาที่แรง พอสมควรเนาะเพราะว่าฝนก็บกค่อยตกมาหลายเดือนเห็นให้หญ้าตายเนาะสถานที่แห่งนี้ถ้าฝนตกมาก็จะน้ำท่วมขังเนาะแต่ว่าพอยามแรงน้ำก็จะแห้งส่วนส่วนม่องอื่นๆก็หญ้าตายเหมดเนานะแต่ว่าส่วนนี้ก็พอมีหญ้าให้งัวกินได้เล็กน้อยเนาะก็สังเกตเห็นว่า,ามีหญ้าหญ้าเขือเนาะ นี่ยคือที่ขึ้นตามนี่จากฉะนั้นการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในช่วงเวลานี้ก็จะลําบากพอสมควรพี่น้องฉะนั้นผู้ใดที่บมีทงคังหรือบ่ได้ปูกหญ้าเนาะก็จำเป็นที่สุดที่จะต้องมีเฟืองนอะพี่นอ้องเฟืองซึ่งเขาเห็นหลายๆบอนเนาะถ้าเขาแนมไปตามท้องทุ่งนาน,นี่ก็จะเห็นว่าโอ้ แรงหลายปีนี้แรงพอสมควรในทงนาบางบอนนี่บบมีหญ้าเกิดเลยเนาะมีแต่ดินขาวต่อเฟืองก็แห้งหมดเนานะและ้วก็พี่น้องเวลานั่นเลี้งงยงวัวยามนี่พี่น้องเนาะควรจะมีอาหารเสริมไม่ในคอกหรือฉพาะมันเกลือแห่ด้วยพี่น้องเนาะเกลือก้อนเนาะที่เราสามารถซื้อได้หรือพี่น้องสามารถใส่เกลือแกงก็ได้เนาะเกลือกิน แต่ว่าเกลือก้อนก็นจะสะดวกกลัวเอาไปแขวนไว้มันก็นจะเลียเพราะว่าตัวนี้นี่จะช่วยเห็ดให้งวัวได้ครับวิตามินอะไรก็เพราะว่างัวนี่อ่ามันมันต้องการความเค็มอยู่ละพี่นอ้องงวามันหมักความเค็มเนาะก็จะช่วยให้มันกินน้ําหลายเนาะพอกินหญ้าแล้วก็ได้เลียเกลืออ่าได้ก็กินน้ําหลายพี่น้องพอกินน้ําหลายก็จะเห็ดให้งหัว สมบูรณ์เนาะเพราะว่าช่วงนี้หน้าแรงอากาศฮ้อนการเะเหยอายหรือว่าการเะเหยน้ําจากทางกายของของซัดหรือว่าหัวนี่ก็ก็จะหลายแต่ถ้าได้กินเกลือแล้วงวกินน้ําเศร้าแรงเนาะตอนสวยก็กินเนาะถือว่าก็จะสวยเพิ่มน้ําในทางกายเห็นให้งัวงบ่อโบบจอยบ่อผอมเนาะสังเกตงวตัวนี้เนาะแม่นางแล้วก็จะ ถือว่าโบโบโบจอยโอเคเลยเนาะตัวนี้เนาะธรรมดาเนาะแล้วก็สังเกตหัวตัวนี้เป็นหัวพันเนาะพี่น้องลูกสอดตัวนี้ทำปกติแล้วมันต้องกินหญ้าทีจังไงดีเอินว่าหญ้าทีมีคุณภาพสูงกว่านี้เนาะแต่เนื่องจากว่าข้าพเจ้าก็บม่ได้ปลูกหญ้าเนาะก็กินหญ้าตามทงนี่แหละตามที่มีให้กินแล้วก็กินเฟืองแดงเนาะแต่ปรากฏว่ากับโบโบจอยหลายเนาะโบจอยแห้ง กาเทียบใจงัวขุนหรืองัวกินหัวหารหรือว่ากินหญ้าที่มีวิตามินสูงก็จะอ่าจ่อยแดงเนาะจ่อยแดงแต่ว่าอันนี้สังเกตบึงง้วที่กินธรรมชาติเนาะกินแบบหญ้าธรรมชาติหญ้าขดหญ้าเครื่อทั่วไปเหมือนกับงัวลาดเนาะแต่ก็ยังถือว่าใช้ได้เนาะพี่น้องฉะนั้นการที่เขามีเกลืออยู่ในคอกนี่สคัญหลายเนาะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตบึงเนาะพยายามที่จะตัวเห็บเนาพี่น้องบึงตัวเห็บเนาะขนามีตัวเห็บขึ้นตามต้นตของงวเฮาก็ควรที่จะฆ่าเห็บให้บรรจนะ,นอ,ะอ่าในปัจจุบันนี้เนาะบอกบอกอ่ามีมีมีอ่า,อาอยาฆ่าเห็บที่สนิดลาดหลังพี่น้องเนาะลาดหลังที่ขน้อยเคยเ็คลิปไปในตอนอในตอนตอน,ตอนที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยวแชร์ลงในอ่าช่องคอมเมนต์ให้เนาะ อ่าอมอกไส้เนาะป่าสีแดงพี่น้องสามารถเอามัดลาดหลังถ้าพี่น้องที่ซักก็ได้เนาะซักอ่าอย่าฆ่าพญาตอย่าฆ่าเห็บเนาะแต่ว่าการซักนี้ก็จะยากได้เนาะต้องใส่ผู้เชี่ยวชาญมาซักให้หรือบอก,กเราก็ต้องเห็ดคอกแคบหรือว่ากต้องมัดผูกอย่างดีเนาะเพราะว่าเวลาซักเข็มเข้าไปเนาะมันจะตื่นหรือเจ็บจะ็ดให้งวมันตกใจเนาะ แต่ว่าการลาดหลังอย่าท้าหลังนี่เนาะก็จะช่วยในเรื่องโบ,โบเหตุให้งัวตกใจหรือว่าเครียดเนาะก็สามารถเห็นได้แต่ราคาของตูวลาดหลังนี่ก็จะแพงขึ้นมาเล็กน้อยเนาะเพราะว่าตัวนี้ลอดหนึ่งราคาประมาณสามสิบห้าั 35, กนกีบพี่น้อง ใส่ได้กับงัสา0ร้อกิโลเนาะพี่น้องก็มาแบ่งเอาว่าลอดหนึ่งใส่กับงัวจากกิโลได้จากโตเนาะก็มาหานเนาข้าวๆเนาะอย่างเช่นขน้อยเคยใช่เนาะงอตัวนี้ตัวอาวใหญ่นี่เนาะใส่ลอดหนึ่งเลยพี่น้องไก่เดดเล็กน้อยเพเป็นอย่างเนาะน้ำหนักไก่ยก่น้ำหนักมันเดดนเล็กน้อยเ่เป็นอย่างแต่ว่าคันคันบดถึงมันก็นจะบดตายเนาะแต่สังเกตเห็นว่าอันนี้หาของข้าเห็บ สังเกตเห็นว่าจะจะบุคอยมีเห็บขึ้นมารบกวนพอปันใดเนาะตามต้นโตเนาะประมาณสามเดือนตัวเถื่อก็ได้พี่เนาะถ้าเขาบกข่าเห็บเนาะช่วงนี้อากาศกับฮ้อนแน่เนาะเห็บกับลายถ้าเขาบกข่าถ้าเขาบูดูแลมันเนาะอาหารกับอึดแดถ้าเขาบกข้าบูดูแลตัวเห็บนั่นแหละก็จะมาดูดกินเลือดมันเนาะพอดูดกินเลือดอ่า วิตามินหรือว่าอาหารที่กินเข้าไปเนาะก็จะเข้ากับว่าตัวเฮฟนูดกิดนเมิดตะพี่น้องมันก็ต้องสร้างมาทดแทนเอาไขมันเอากล้ามเนื้อมาทดแทนสร้างเลือดขึ้นมาใหม่เนะาะจ,จะหให้หัวของเขานะ่ะจอยผอมนะพี่น้องจอยผอมน,อนนี้ก็เป็น สิ่งหนึ่งเนาะที่อยากจะมานำาที่อยากจะนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องคนเลี้ยงงัวเนาะกะผิดพลาดประการใดเนาะถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดข้โอโมูลเนาะก็ต้องขออภัยกับพี่น้องด้วยเนาะบางทีพี่น้องผู้มีประสบการณ์เมื่อหลายปีก็สามารถหรือว่าอาจจะมีประสบการณ์หลายกว่านี้เนาะแต่ข้าพเจ้าก็เลี้ยงมาบ่าหลายปีมาได้เนาะแต่ก็มีประสบการณ์ว่าในช่วงหน้าแรกนี่เนาะ เาควรจะดูแลมันจังไนนงนะคอกเรื่องคอกก็ควรจะเป็นคอกทีโบ่ให้อัพบ่ให้เปื้อนเนาะต้องอาัอาไมยเลยกะอัาไมยหมุนหรือว่าขี้หัวออกเรื่อยๆเนาะบ่ให้มันทับทมกันหลายเนาะแล้วก็ควรจะว่า,วานปูนขาวฆ่าเชื้อแดดเนาะสามสี่เดือนกับเธอหนึ่งก็ได้เนาะเพื่ออย่างเพื่อจะป้องกันเชื้อโรคทีอาจจะอยู่ในพื้นคอก ซึ่งจะเห็นให้มีอาการหรือว่ามีพยาธิปักเปื่อยลงเล็บได้เนาะอันนี้ก็ขอขอบใจพี่น้องที่ติดตามเนาะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องเนาะขอขอบใจพี่น้องที่ติดตามเนาะขอขอบใจหลายๆ